โอเคครับผมนัท XPC นะฮะผมนัทนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะฮะที่หลายๆคนที่แบบว่ายังไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะฮะผมจะมา บอกแล้วกันนะครับผมว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับมีหน้าที่ทำอะไรแล้วมันสำคัญยังไงนะฮะต้องมีอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างถึงคอมจะเปิดติดนะฮะก็คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านก็ได้นะครับที่กำลังคิดว่าอยากจะประกอบคอมนะครับแต่รู้ไว้ก็ดีกว่าไม่รู้ละกันนะครับโอเคอันดับแรกนะครับผมต้องแยกออกมาเป็นประมาณ 3 4 5 5 ตัวหลักๆเลยนะครับที่จะทำให้คอมพิวเตอร์เปิดติดหรือขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปก็คือเปิดไม่ติดเลยนั่นเองนะฮะ เรามาดูแต่ละชิ้นเลยดีกว่านะครับตัวนี้เลย
แรกนะครับก็จะเป็น
นะฮะ ตัวนี้จะอยู่ข้างในตัวนี้อีกทีนะครับก็คือ CPU นั่นเองนะครับหลายๆคนคิดว่า CPU นี่คือทั้งหมดเลยนะฮะที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆแบบรูปร่างสวยๆมีไฟ RGB วิ่งนะฮะนั่นเขาเรียกว่าเคสนะครับทั้งหมดนั่นเขาเรียกว่าเคสนะครับไม่ใช่แค่ CPU นะฮะถ้า CPU คือจะเป็นตัวสมองมันนั่นเองนะครับคือเป็นตัวชิปเล็กๆนะฮะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างในนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ CPU จะอยู่ข้างในนี้นะครับเป็นตัวประมวลผลให้กับคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะฮะถ้าเราขาดสิ่งนี้ไปก็คือเปิดไม่ติดเลยนั่นเองนะฮะตัว CPU จะเป็นหัวใจหลักเลยนะฮะสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับความแรงของมันก็จะขึ้นอยู่ที่ CPU ด้วยเช่นกันนะครับความเร็วความแรงและความเสถียรนะฮะ จะอยู่ที่ CPU นะครับ CPU ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทเหมือนกันนะครับหรือเป็น2ค่ายนะครับ มีประเภทเดียวนะครับแต่มี2ค่ายหลักๆก็คือจะเป็นค่ายทาง AMD Ryzen นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นทาง Intel นะครับ Intel ก็จะเป็น Core i แล้วก็จะเป็น Pentium G แล้วก็จะมีแยกไปอีกหลายๆอย่างตัวนี้ผมขอไม่ลง detail แล้วกันนะฮะก็จะมี2ค่ายหลักๆเนาะก็ส่วนมากทุกคนจะได้ยินพวก AMD ก็จะเป็น Ryzen 3 Ryzen 5 Ryzen 7 Ryzen 9 ใช่ไหมครับส่วนทางค่าย Intel ก็จะมีพวก i3 Intel Core i3 Core i5 Core i7 Core i9 แล้วก็จะมีแต่ละรุ่นรหัสรุ่นไปก็จะมีแล้วแต่นะครับของแต่ละค่ายนั้นเนาะ หลักๆก็จะมีอยู่2ค่ายใหญ่ๆก็คือค่ายแดงกับค่ายฟ้าค่ายน้ำเงินนั่นเองนะครับจะเป็น2ค่ายหลักๆนะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวเมนบอร์ดนั่นเองนะครับคือตัวนี้เลยตัวสี่เหลี่ยมนี่เลยนะฮะจะเป็นตัวที่เชื่อมระหว่างอุปกรณ์ทุกส่วนนะครับเข้ามาที่ตัวนี้นะครับเพราะเราต้องเสียบทุกอย่างเลยเข้าไปในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น CPU RAM การ์ดจอ SSD Hard Disk Power Supply ต่างๆครับเราจะต้องมีตัวนี้เป็นตัวเชื่อมทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับสำหรับเมนบอร์ดนะฮะเมนบอร์ดก็จะมีหลายรุ่นหลายราคาหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกันนะฮะหรืออาจจะมีคล้ายกันบ้างในบางส่วนบางชิ้นนะครับก็จะมีแบบหลายราคามากเลยนะสำหรับเมนบอร์ดนะฮะจะมีทั้งที่แบบตัวแบบราคาหลักหมื่นเลยก็มีนะฮะตัวราคาหลักร้อยหลักพันก็มีนะครับสำหรับมือ2แล้วก็มือ1นะฮะประมาณนี้เนาะตัวเมนบอร์ดนะครับตัวใหญ่ๆนี่คือ heatsink นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวระบายความร้อนพัดลมระบายความร้อนนะครับตัวนี้จะเป็น sink แต่งนะครับ heatsink แต่งนะฮะเป็น heatsink ของซึนามินะฮะนี่ผมไม่ได้ โปรโมทให้เขานะ แต่แบบมันใช้ดีจริงนะครับสำหรับ Tsunami นะฮะซื้อได้เลยนะครับ เป็นตัวระบายความร้อน มันจะทำระบายความร้อนได้ดีกว่าตัว sink เดิมนะครับ หรือตัวที่แบบเห็นเป็นตัวแบบค่ายมันเลยนะฮะตัวนี้จะใหญ่มาก ถ้าสังเกตดูดีๆนะฮะตัวนี้ใหญ่มาก แล้วก็จะมีไฟ RGB วิ่งรอบนี้นะครับ เป็น sink แต่งเนาะเขาเรียกง่ายๆก็เป็น sink แต่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมติด CPU กับเมนบอร์ดอยู่เข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกแรมนะฮะแรมก็จะมีหลายประเภทนะครับ ตัวนี้จะเป็นแรมแบบมี sink นะฮะของ HyperX นะครับ sink ไอ้ตรงแดงๆตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่า sink นะครับ ก็คือเป็นแบบตัวระบายความร้อนช่วยระบายความร้อนแล้วทำให้มันสวยขึ้นมากเลยนะครับสำหรับตัว heat sink ตัว sink ตัวนี้นะฮะ จะมี 2 มีหลายแบบมากเลยนะฮะ นี่เลยนี่จะเป็น sink มันนะฮะแล้วจะมีแรมตัวเปลือยนะครับ เรียกแรมตัวเปลือยนี่นะฮะก็คือจะไม่มี sink นะฮะตัวนี้ก็จะราคาถูกลงมาหน่อยนึงนะฮะตัวนี้จะมีราคาถูกลงมานิดนึงนะครับนี่เห็นไหมนี่คือเขาเรียกว่าแรมเปลือยนะครับ นี่จะไม่มี sink ถ้าเทียบกันง่ายๆนะฮะนี่ นะครับ ก็คือตัวนี้จะสวยกว่าแล้วก็อาจจะดีกว่าด้วยนะครับในบางจังหวะในบางช่วงนะฮะ ตัวแรมก็จะมีหลาย ๆ ประเภทเหมือนกันนะครับ หลาย ๆ คนอาจจะเห็นตั้งแต่1กิก2กิก4กิก8กิก16กิก32กิก64กิกเลยนะฮะมีถึง 64 นะตอนนี้เห็นที่คนใช้กันเยอะก็จะเป็น 64กิกสำหรับพวกคอมเทพๆเลยนะฮะ ส่วนมากเขาก็ใช้แรม8ถึง16กิกนะฮะในการพื้นฐานเลยนะครับ ตอนนี้ยืนพื้นประมาณ 8 เนาะเห็นทุกคนใช้กันก็8ถึง16 นะฮะ ก็จะมีหลายประเภทเหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นแค่2ตัวนี้เป็น4กิกตัวนี้ก็4กิกเหมือนกันนะครับ นะฮะประมาณนี้เลยนะฮะแต่จริงๆให้ยืนพื้นก็ประมาณ8กิกถึง16กิกนะฮะประมาณนี้เลยเลือกเอาระหว่าง8กิกหรือ16กิกถ้ามีงบก็16กิกไปเลยนะฮะส่วนถ้างบแบบประหยัดหน่อยก็8กิกก็โอเคแล้วนะครับสำหรับใช้ คอมพิวเตอร์พื้นฐานนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์นะครับผมตัว HDD หรือ ฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วก็จะมี SSD อีกทีนะฮะ SSD ตัวนี้ผมไม่ได้มีตัวจริงมานะฮะพอดีขายไปหมดแล้วนะฮะเลยจะเหลือฮาร์ดดิสก์ตัวนี้รอประกอบนะครับนี่จะเป็น ฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็นตัวเก็บความจำของเครื่องเก็บไฟล์เครื่องทั้งหมดเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นรูปแบบแบบจานหมุนนะครับจะเป็นจานหมุนอยู่ข้างในเนาะตัวนี้จะช้ากว่า SSD นะครับแต่พูดถึงความดีของมันก็คือความจุมันเยอะมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของผมจะเป็น1เทราไบต์นะครับหรือ 1,000 กิกนะครับตัวนี้ 1,000 กิกนะของทางโตชิบ้าเขานะฮะ ตัวนี้ข้อดีของมันคือราคาถูกแล้วก็ความจำเครื่องที่แบบโคตรจะเยอะเลยนะครับถึง 1,000 กิกแล้วนะตัวนี้อยู่ที่มือ 2 ราคา500 กว่าถึง 600 กว่าเองนะฮะ ส่วนทาง SSD นะครับตัว 120 กิกมือ1เลยนะ500-600 เลยนะครับเทียบกับตัวนี้คือห่างกันเกือบ 10 เท่าเลยนะฮะหมายถึงความจำนะครับส่วนราคาก็พอๆกันเลยนะฮะแต่ตัวนี้มันจะอ่านช้ามากเลยนะครับทำให้แบบเคยสังเกตไหมเวลาทุกคนเปิดคอมพิวเตอร์แล้วแบบต้องรอนานๆนะฮะมันมาจากตัวนี้ด้วยนะครับถ้าหลายคนลง Windows ไว้ในตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ จะทำให้เราเปิดคอมช้าและกว่าจะใช้งาน Windows ได้นะครับ มันช้ามากเลยก็เหมือนกับตัวหัวอ่านมันค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนหาครับว่าตัวนี้อยู่ตรงไหน ตัวนี้อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วมันก็ถึงกว่ามันจะประมวลผลมาที่คอมพิวเตอร์เราอีกทีนะฮะ มันเลยทำให้เราช้านะครับ มันจะเป็นจานหมุนนั่นเอง ส่วน SSD นะครับ ผมมีกล่องให้อยู่แป๊บหนึ่งนะหน้าตาของ SSD นะครับ จะเป็นประมาณนี้ 120 กิกนะฮะ ของตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ SATA แบบเสียบสายเหมือนกันเลย ตัวนี้เป็นแบบ SATA เหมือนกันทั้งคู่นะครับ SSD ก็จะมีแบบ M.2 อีกทีนึงไว้เสียบเข้ากับบอร์ดโดยตรงเลยอย่างนั้นก็มีนะครับ ตัวนี้ผมขอไม่เจาะลึกแล้วกันนะฮะ เอาแบบความรู้แบบพื้นๆง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น SSD นะครับ จะเป็นแบบ SATA นะครับทำให้เหมือนกับมันอ่านข้อมูลได้ไวกว่าตัวนี้แบบ ไวมากนะฮะ จากที่คนเปิดคอมกว่าจะเปิดคอมกว่าจะใช้งานได้ ตัวนี้อาจใช้เวลาเป็น 1 นาที 3 นาที 5 นาที แล้วแต่คอมพิวเตอร์สเปคคอมพิวเตอร์เราอีกที แต่ตัวนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับ เปิดคอมนะครับ ลง Windows นะครับ 8 วิถึง 10 วิเท่านั้นนะครับ คุณเปิดใช้แล้วเล่นเกมทำเข้า Windows เข้าเว็บได้เลยนะครับ แบบไม่ต้องรอนานนะฮะ แต่ข้อเสียของมันก็คือความจำมันน้อยแล้วราคามันแพงนะฮะสำหรับตัว SSD นะฮะมันดีกว่าเยอะมาก แนะนำนะครับ หลายคนถ้ามีคอมพิวเตอร์ให้ใช้ SSD คู่กับฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้ใช้คู่กันเลยนะฮะ ตัวนี้เอาไว้ใช้ลง Windows ลงโปรแกรมนะครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้เก็บไฟล์งาน เก็บไฟล์ footage ต่างๆสำหรับคนที่ใช้ตัดต่อวิดีโอตัดต่อคลิปนะฮะให้ใช้ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะแบบไว้ลง Windows แล้วทำงานได้รวดเร็วกว่าตัวนี้เป็น 10 เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้แรงมากนะฮะ โอเค ต่อไปเรามาตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือแทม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 นี่ <laughs> สายระยงระยายเยอะมากนะฮะ ตัวนี้จะเป็น power supply นะครับ นี่ก็คือตัวจ่ายไฟเข้าคอมพิวเตอร์เราทั้งหมดนั่นแหละนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีพัดลมหมุนด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวระบายความร้อนด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับจะมีสายระยงระยายเยอะมากนะครับ นี่ฮะ จะเป็นสายเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวผมคราวหน้าผมจะมาสอนเสียบสายพวกนี้แหละ หลายคนอาจจะงงนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนละกันนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวกระจายไฟเข้าคอมพิวเตอร์เราทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าตัวนี้พังคือทั้งหมดอาจจะแบบเปิดเครื่องไม่ติดก็ได้นะฮะ หรืออาจบางทีถ้าตัวนี้พังก็อาจจะทำให้อุปกรณ์ทั้งหมดพังไปเลยก็ได้นะครับสำหรับตัว power supply นะครับแนะนำให้ใช้ตัวที่มีราคามียี่ห้อดีๆหน่อยละกันนะครับ อย่าลืมอย่ามองข้ามมาเด็ดขาดนะฮะ อย่าไปซื้อพวกกระแป๋งมาใช้นะครับ <laughs> ไอ้ตัวพวกนั้นอย่าหามาใช้นะครับผมมันไม่ค่อยดีนะ ใช้บางทีก็ซื้อลงทุนไปดีๆหน่อยตัวนี้ก็ไม่ถือว่าดีมากนะจริงๆนะฮะตัวนี้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะฮะแต่ถือว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะฮะสายประมาณนี้เนาะ power supply ก็มีหลายรุ่นหลายขนาดหลายวัตต์อีกทีนะฮะ power supply ส่วนมากเขาใช้พวก 500 วัตต์ 550 วัตต์ 650 วัตต์ 600 วัตต์ จนถึง 800 วัตต์ 1,200 วัตต์ 1,000 วัตต์ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วแต่อีกทีเนาะว่าเขาจะใช้กันกี่วัตต์ แล้วแต่ไฟเครื่องเราอีกทีว่าเรากินเยอะไหมนะฮะ ผมแถมให้อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือในส่วนของการ์ดจอนั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าการ์ดจอแยกนะฮะ จริงๆการ์ดจอตัวนี้มันมีผลในการทำให้เรา render ภาพในการเล่นเกมทำงานตัดต่อคลิปอะไรพวกนี้มันจะช่วยได้เยอะมากเลยนะฮะตัวการ์ดจอตัวนี้นะฮะมันเหมือนกับไปแบ่งเบาภาระของ CPU นะครับส่วนมาก คอมที่เราใช้กันแล้วแบบเวลาเล่นเกมทำไมมันช้ามันกระตุกจังก็คือมันไม่มีการ์ดจอตัวนี้นั่นเองนะฮะเหมือนกับ CPU ตัวนี้มันทำงานไปทั้งหมดทีเดียวเลยทั้งประมวลผลทั้งเล่นเกมทั้งต้องแบบ render ภาพอะไรต่างๆ คือมันต้องใช้แบบตัวมันเองเลยนะฮะแต่ถ้าเราเสริมการ์ดจอแยกเข้าไปปุ๊บนะฮะมันก็จะแบ่งเบาภาระของ CPU มานั่นเองนะครับในการมันก็จะทำแค่ประมวลผลตัวเกมนะครับผมแต่เวลา render ภาพมันก็ส่งให้การ์ดจอมา render นะครับเหมือนกับส่งงานให้อ่ะกูทำงานตรงนี้ละเดี๋ยวกูส่งงานนี้ให้มึงแล้วมึงก็ช่วยกูตรงนี้นะครับมันทำให้ภาพของเกมสวยขึ้นทำงานเล่นเกมมันดีขึ้นมาเยอะมากนะครับการ์ดจอก็จะมีหลายๆรุ่นเหมือนกันนะฮะก็จะมีตั้งมี2ค่ายเหมือนกันนะครับผมส่วนของค่ายของNVIDIA นั่นเองครับเป็นค่ายเขียวเนาะแล้วก็จะเป็นทางค่ายของค่ายแดงก็คือ AMD นะครับเป็น Radeon นั่นเองนะครับเป็นของทาง AMD เขาเนาะก็จะมี2ค่ายเหมือนกันค่ายเขียวค่ายแดงนะฮะจอตอนนี้ถือว่าราคาแพงมากนะครับพอเขาเอาไปขุดบิตคอยน์กันเนาะหลายๆคนอาจจะเห็นกระแสของบิตคอยน์มานั่นเองนะฮะการ์ดจอก็ราคาจะแพงขึ้นนะฮะส่วนจะหายากขึ้นไหมแล้วแต่จังหวะอีกทีนึงนะฮะแต่ใครที่ประกอบคอมตอนนี้ถามว่าสเปคนั้นดีไหมสเปคนี้ดีไหมนะครับแนะนำให้หาการ์ดจอใส่ให้ได้ก่อนนะครับซึ่งราคามันแพงมากนะฮะมันขึ้นไป 500-600 เลยต่อตัวราคามือ2นะฮะตัวนี้ของผมจะเป็น1050 ตัวนี้ถือว่าแรงไหมก็ถือว่ามาตรฐานที่เขาใช้กันเล่นเกมปกติก็ถือว่าลื่นเลยนั่นเองนี่เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะฮะที่หลายๆเครื่องที่ต้องมีเลยนั่นเองนะฮะตัวนี้ส่วนตัวการ์ดจอผมเสริมให้นะครับจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบงบน้อยจริงๆเราตัดได้ก็ตัดนั่นเองนะฮะแต่ประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์มันก็จะลดลงมานั่นเองนะฮะทั้งหมดนี้เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์คร่าวๆนะครับ ที่คอมทุกคนต้องมีนะฮะต้องมีเลยจริงๆถ้าไม่มีตัวไหนก็คือเปิดเครื่องไม่ติดนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้เนาะส่วนรายละเอียดพวก การ์ดจอตัวไหนแรงกว่าแรมตัวไหนดีกว่า CPU ตัวไหนมันดีกว่าแรงกว่าราคาถูกกว่าราคาเป็นยังไงตรงนี้ท่านผู้ชมต้องไปพิจารณากันเองละกันนะครับผมขอไม่ลง detail ถึงขนาดนั้นเนาะสำหรับใครที่อยากประกอบคอมนะครับเน้นเล่นเกมทำงานแอดมินออฟฟิศอะไรต่างๆนะครับผมรับทำหมดเลยนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นเคสมือหนึ่งนะครับส่วนมากผมจะส่งให้เคสมือหนึ่งทุกตัวเลยนะครับเคสหมายถึงแค่ตัวสี่เหลี่ยมๆนะครับพวกฮาร์ดแวร์ข้างในนี่เขาไม่ได้เรียกว่าเคสนะฮะผมก็แจ้งแล้วเนาะว่าแต่ละตัวมันชื่ออะไรมันใช้งานอะไรนะฮะทุกคนตอนนี้ก็คือมีความรู้แล้วนะไม่ใช่เคสก็คือแบบ ทั้งหมดนะครับเคสก็คือตัวเคสเฉยๆตัวสี่เหลี่ยมๆนั่นครับก็คือซื้อมามือหนึ่งนะฮะแบบฝาข้างกระจกใสมีไฟ RGB ทุกตัวนั่นเองนะฮะหลายคนลูกค้าอยาก request แบบไหนก็ ทำได้นั่นเองนะฮะผมก็รับทำเนาะอยากได้ซิงค์แต่งซิงค์เดิมซิงค์น้ำยังไงซิงค์รถชุดน้ำปิดยังไงก็ผมจัดให้ได้หมดนะครับขอแค่ทุกคนจัดงบมาให้ผมเดี๋ยวผมจะส่งสเปคให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะได้ประมาณไหนนะฮะสินค้าก็จะเป็นมือ1มือ2รวมๆกันนะครับหรือลูกค้าบอกอยากได้มือ1เลยผมจัดให้ได้เหมือนกันนะครับผมอยากได้มือ1ยกชุดเลยนะครับผมก็จัดให้ท่านได้เหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับใครที่อยากประกอบคอมทักมาที่เพจนี้ได้เลยนะครับหรือมาที่เฟซบุ๊กณัฐนนทวัฒน์หรือโทรมาที่เบอร์ 064-437-8590 นั่นเองนะฮะผมก็ทักหาผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าผมไม่ส่งนะฮะคือผมส่งให้ทุกคนแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่เพจได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะที่มาอุดหนุนผมนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆนะฮะที่คอย
สำหรับใครที่อยากประกอบ
support ผมสนับสนุนผมมาตลอดนะฮะขอบคุณจริงๆเลยนะครับผมสำหรับเด็กอายุ 20 ปีนะฮะที่ทำให้กับความประทับใจกับลูกค้าทุกคนเนาะผมก็ขอบคุณจริงๆนะฮะผมอย่าลืมกดไลค์เพจให้ผมด้วยนะครับผมลงใน YouTube ด้วยนะนัท X เหมือนกันนั่นเองนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย